บ้านแฝดสไตล์นอร์ดิกขนาด สามเมตรยี่สิบ คูณ หกเมตรยี่สิบ ความสูงจากพื้นบ้านถึงจั่วอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบ ขอบข้างถูกตกแต่งด้วยซีชแนลสีดำ พื้นบ้านยกสูงจากพื้นดิน สี่สิบห้า เซน หลังคาทำจากวัสดุ single roof สี rock grey หลังบ้านต่อเติมด้วยโครงหลังคาเป็นพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ ผนังบ้านทำจากสมาร์ทบอร์ดลายเซาะร่อง ทาด้วยสี ที โอ เอ รหัส เค เจ็ดศูนย์สี่ห้า ผนังหน้าบ้านทาด้วยสีขาวตกแต่งด้วยไฟกิ่ง ประตูบานสไลด์มีขนาด สองเมตรคูณสองเมตร ฝ้าเพดานตกแต่งด้วยสมาร์ทบอร์ดลายเซาะร่อง พื้นทำจากวัสดุ เอส พี ซี มีคุณสมบัติกันน้ำปลวกไม่กิน ภายในห้องน้ำมีขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบ มีช่องลมและพัดลมระบายอากาศ ติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน ผนังตกแต่งด้วยกระเบื้องดูราเกตลายเลนิต้าไว้ หลังบ้านมีประตูอเนกประสงค์ สามารถใช้พื้นที่ทำครัวหรือประโยชน์ใช้สอยต่างๆ จั่วด้านบนถูกตกแต่งด้วยช่องแสง ตรงกลางของบ้านทั้งสองหลังทำโครงหลังคาเชื่อมต่อกันเพื่อประโยชน์ใช้สอย ด้านใต้หลังคาติดตั้งโคมไฟกันน้ำและปลั๊กไฟอเนกประสงค์ หลังบ้านทาด้วยสีขาว ตกแต่งด้วยโคมไฟ แอล อี ดี สนใจติดต่อได้ที่บ้านน็อคดาวน์ Easy Home ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์